ที่สุดของความหรูหราป้ายแดงสามล้านห้า มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ห้องโดยสารเบาะ วี ไอ พี ทั้งหมดเลยนะครับ เครื่องดีเซลสี่สูบเป็นรถที่ทุกคนกำลังตามหาเลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกท่านด้วยนะครับ เราจะพัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งๆขึ้นไปเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ วันนี้ผมอยู่กับโฟล์คคาราเวล จดทะเบียนวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสี่ นะฮะ สีดำจากโรงงาน จำนวนที่นั่งเบาะ วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งนะครับ เทสดูช่วงล่างหักซ้ายสุด ขวาสุดไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างนี้ดีเลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี เทอร์โบ เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ส่งกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สิบเอ็ด วินาที top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองและนอกเมืองนะฮะ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้สูงสุดนะฮะ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์และอัตราเร่งของตัวท่านเองด้วยนะครับ ความปลอดภัยสูงเลยนะฮะ มีระบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติ ดี อี แอล ระบบป้องกันฟรีล้อหมุนเวลาออกตัว เอ เอส อาร์ นะฮะ Cruise Control อี เอส พี ชุดเครื่องเสียงความบันเทิงครบครัน ประตูซ้ายขวาสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง เลขไมล์ใช้งานถึงปัจจุบันแสนสี่เศษๆนะฮะ ความยาวตัวรถ ห้าจุดสองเก้า เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดหกเก้า เมตร ความสูง หนึ่งจุดเก้า เมตร ระยะฐานล้อ สามจุดสี่ เมตร ความจุถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร ความสะดวกสบายในการเดินทางอยู่ในรถคันนี้หมดแล้วนะครับ สีทั้งคันไม่มีตำหนินะฮะ มีการเก็บสีมาบ้างแล้วนะฮะ ผ่านการตรวจเช็คมาตรฐานโดยเบนซ์พลพิสัยนะฮะ ประตูสไลด์สั่งงานด้วยรีโมทและสวิตช์ไฟฟ้านะครับ รถมายังไงผมรีวิวแบบไม่หมกเม็ดอยู่แล้วนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าทั้งสี่ที่นั่ง พร้อมเครื่องเสียงความบันเทิงครบครันนะฮะ จากการตรวจเช็คโดยมาตรฐานผมได้ตรวจเจอจุดบกพร่อง ก็จะมีจุดเดียวก็คือกระจกไฟเบอร์กลาสกั้นกลางนะฮะ สั่งด้วยสวิตช์ไฟฟ้าทำงานได้ แต่กระจกไม่ขึ้นนะฮะ นอกนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานสมบูรณ์ปกตินะฮะ เดี๋ยวมาลองปรับตัวทีวีดูนะฮะ ว่าจะสไลด์ขึ้นหรือเปล่านะฮะ กดดูก็ยังใช้งานได้ปกตินะฮะ ขึ้นลงได้ปกติหมดเลยนะครับ ส่วนเบาะด้านหลังนี้ก็คือปรับไฟฟ้าได้ทั้งสี่ที่นั่งนะฮะ ไม่ได้มีชำรุดเสียหายเลยนะครับ ห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ยังสะอาดใหม่อยู่เลยนะครับ เลขไมล์เพียงแสนสี่นะฮะ ที่นี่เราไม่มีกอไมล์นะครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าผมจะไม่เอารถคันคันเดียวมาทำให้เราเสียชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นรถบ้านฝากขาย เรารายงานตามความเป็นจริงนะฮะไม่มีหมกเม็ดเลยนะครับรถมายังไงผมจะรีวิวให้แบบนั้นนะฮะรถอุบัติเหตุมาก็จะบอกว่าอุบัติเหตุนะฮะฉะนั้นแล้วคนที่เอามาฝากผมจะต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ารถท่านอุบัติเหตุมารถท่านจะขายไม่ได้เลยนะฮะห้องเครื่องดีเซลสี่สูบเทอร์โบรุ่นใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมขับ test ดูเนี่ยนิ่มมากเลยนะฮะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ดีเลยนะฮะยังไม่ได้เสียเลยนะครับกรณีลูกค้าสนใจมัดจำจะต้องเป็นชื่อบัญชีเบนซ์โพนพิสัยแปดแปดแปดเท่านั้นนะฮะกรณีมัดจำมาแล้วมาดูรถนะฮะรถไม่ได้เป็นตามที่ผมรีวิวผมคืนมัดจำให้ทุกบาทนะฮะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับถ้าท่านไม่สะดวกมาผมก็มีรถสไลด์บริการไปเก็บเงินที่หน้าบ้านนะฮะถ้ารถถึงแล้วไม่ได้เป็นไปตามที่ผมรีวิวก็ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเช่นกันนะฮะมีที่เดียวในไทยที่กล้าทำแบบนี้นะครับ และต้องขอขอบพระคุณคอมเมนต์ทุกท่านที่ส่งกำลังแรงใจให้นะฮะถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรายงานรถบ้านแบบตรงไปตรงมา ให้กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับแล้วกลับมาเจอกับผมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ